โอเคครับผมไปต่อกับ BODYJAM 109 นะครับใน routine ที่2นะครับ routine ที่2จะค่อนข้างยากกว่า routine ที่1นิดนึงเพราะว่าท่ามันยาวกว่าแล้วก็จังหวะในการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่าเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะมา break down นะครับทีละท่าให้เพื่อนๆได้ เข้าใจว่าท่านี้มันคืออะไรเพราะพอไปเต้นจริงๆพอเราเคลียร์จังหวะปุ๊บเราจะตามทันนะครับไม่งั้นมันจะงงนะครับเริ่มจากท่าที่1ก่อนเลยนะครับท่าแรกนะครับลงมา1 2 3 4มันคือการเตะนะเตะทุกคนเตะแบบนี้นะไม่ได้ยกอย่างนี้นะครับเพราะนั้นขากว้างเสร็จแล้วเตะ1 2 3แค่นี้เองคลิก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 ไปด้านข้างไม่ต้องโดดมาอย่างนี้นะครับเพราะนั้นตัว อยู่กับพื้นไว้นะครับแล้วก็1 2 3 4นะครับดันแขนลงไปให้ตึงเลยนะครับ1 2 3 4เสร็จแล้วเคลื่อนที่ไปด้านข้างนะครับด้านขวา1 2 3 4 low kick ขาซ้ายนะครับเตะ1 2 3 4นะเอาใหม่ที่1 2 3 4 1 2 3 4เอาแค่ขาก่อน ลง1 2 3 4 1 2 3 4อีกไปเท้านะครับแล้วเตะ ดันตัวเตะ และดันตัวนะโอเคไหมอีกไปเท้า1เอ็นตัวทีนี้จังหวะที่เราเตะ เป็นจังหวะที่เราต้องดึงตัวออกไปด้านข้างด้วย1 2 3 4เป็น1 2 3 4เอาแขนขาให้สัมพันธ์กันโอ้ยากอยู่อันเนี้ยต้องสมาธิดีๆเลยนะลง1 2 3 4 1 2 3 4โอเค เอาใหม่ลง1 2 3 4 1 2 3 4ทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า แขนไหน ขานั้น ขาไหน ขานั้นนะครับถ้าเราไปนะครับ เมื่อกี้คือท่าแรก แล้วก็ทำสองข้างนะครับสองข้างครั้งแรกมา1 2 3 4 1 2 3 4นะครับอีกข้างหนึ่งก็เริ่มจากมือซ้ายนะครับ อีกข้างหนึ่งเริ่มจากมือขวาลงเตะมา1 2 3 4 1 2 3 4ข้างนี้ก็เหมือนกัน เตะข้างนี้เตะขย่งไปเท้าคลิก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 ลองซ้อมอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยโดดอย่างเงี้ย 1 2 3 4ด้านข้างนะครับเอาง่ายๆท่านี้ใหม่1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้ เคลื่อนที่นะครับไปด้านข้างเฉยๆ โอ้ มาทำสองข้างนะครับสองข้างเริ่มจากข้างซ้ายก่อน1 2 3 4 1 2 3 4เสร็จแล้วข้างขวา1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ มันมีท่าต่อจากท่าเมื่อกี้อยู่ครับมันคือการเตะนะ เริ่มจากขาซ้ายก่อนเราเตะไปไง1 2 1 2 3ทุกคนอีกข้างหนึ่ง1 2 1 2 3ฝั่งนี้1 2 1 2 3เตะ ปึ้ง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 เตะข้างไหน ดึงไหล่ฝั่งนั้น1 2ปะปะปะ ข้างนี้ข้างขวา1 2ปะปะปะอันนี้มือเราลองดึงศอกขึ้นมานิดนึงจังหวะที่ถีบ ดึง วาง ปะปะปะ ฝั่งนี้ ดึงวางจะจะจะมันจะสัมพันธ์กันพอดี ทีนี้เพิ่มอีกนิดนึงครับพอเราเป็น1 2 1 2 3หมุนจากด้านนอกเข้ามาด้านในเห็นป่ะเป็นจังหวะที่เราจะยกครั้งที่2อ่ะ1ครั้งที่2อ่ะให้ดึงอก แล้วกลับมาตรงกลาง เตะฝั่งขวา1 2ดึงเสร็จแล้ววาด เห็นป่ะเราจะดึง ออกไปด้านข้าง ฟื้ แล้วเอากลับมาที่เดิม ดึงขึ้นมา ใช้อกอย่างเดียวนะดึงขึ้น แล้วกลับมาที่เดิมอีกข้างหนึ่ง ดึงขึ้น แล้วกลับมาที่เดิม ดึงขึ้น แล้วกลับมาที่เดิม อีกทีนึงครับเริ่มจากขาซ้ายก่อนนะมาเริ่มจากซ้ายก่อนนะครับ ซ้ายเตะ1 2 3เตะข้างหนึ่ง1 2 1 2วาดกลับมาตรงกลาง เร็วขึ้นครับ ปัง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 5 6 7 8ปัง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 5 6 7 8 1 2ปะปะปะ one more ปะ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  ทีนี้แหละสองท่านี้มันจะต่อกันกับท่าแรกเบี่ยงแขนสไลด์เสร็จแล้ว แล้วเตะที่ผมบอกว่าข้างไหนก่อน เตะขานั้นนะครับจะได้ไม่งงนะเริ่มจากข้างซ้าย3 2ไป4 3 2 1 1 2ข้างไหนเตะเห็นไหมมือไหนลงมาก่อน เตะข้างนั้นอีกทีหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 1 2 3อีกข้างหนึ่งต่อเลยขวา ไปขวา เตะขวา เฮ้ย น่าจะเริ่มเก็ตกันแล้วนะฮะ ท่าต่อไปครับเอลโบ ดึงแขน ยกขาซ้ายก่อนนะ leg curl นะครับ 4 3 2 เดินขึ้นมาข้างหน้าใช่ปะ elbow bounce bounce แล้วโยกตัวนิดนึง 1 2 3 แล้วก็จังหวะดึงครบ4ปุ๊บเราจะเริ่มที่ขาซ้ายก้าวถอยหลัง 1 2 1 2ไหมเดินขึ้นไปข้างหน้า 1 2 3 ถอยหลังปะปะ ปะปะ 5 6 7 8 4 3 2 1ปะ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 5 6 7 8 4 3 2ยกแขนปะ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  ทำไมอีกทีหนึ่งเดินขึ้นมา 1 2 3 4ปะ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  วาด และลงให้สุดเลยนะวาด วาด ลง เริ่มจากซ้ายอ่ะ วาด ปะปะ แค่2จังหวะ1และ2แค่นี้ เดินขึ้นมา ยกซ้าย 4 3 2 1 1และ2แค่นี้อีกทีหนึ่ง4 3 2ไป1 2 1 2แค่นี้เองนะครับพับตัวลงต่อจากท่านี้1 2ออกมาเสร็จแล้ว โดดขาชิด มือ1 2 3อย่างนี้นะ ขาชิด มือซ้ายก่อนอยู่ที่ระดับหัวไหล่มือขวาอยู่ที่เอวเราใช้การเอียงตัวปึ๊บ เอียงตัวนะ lean ไป ปึ๊บยกขึ้นไหล่ shoulder ปึ๊บ shoulder นะ shoulder มือไม่ต้องตึงมาก อันนี้ปึ๊บ1 2 1 2เล่นกันจังหวะ ชึบ ท่าต่อไป hip roll ย่ำเท้าขวา หมุนสะโพกด้านข้าง เสร็จแล้ว แขนขวาก่อนขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายย่ำเท้าสะโพก แค่นี้ก้าวขาก้าวขวา hip ซ้าย เอาเหมือนเราเอามือเสยผมอะเสยผม เสยผม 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 แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวลองรวมกันตั้งแต่ ท่า leg curl 4ครั้งขึ้นมาข้างหน้านะครับ4ครั้ง1 2 3 4 1 2ชิด3 4แล้วก็ขวาซ้ายขวาซ้าย แค่นี้นะครับ combo ที่2นะ ยกส้นเท้าขึ้นมา 1 2 ฮึบ3 4 1 2 1 2 โดดชิด เวฟ ขึ้น แวะ ชึบ ชึบ แค่นี้เลยเดี๋ยวผมนับจังหวะ นะครับทำตามนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้นะครับพอเปิดไปเป็นการสไลด์ตัวไปด้านข้างครับโบเชงนะครับ ใช้ออกแรงที่ขาขวา 1 2 นี่ 1 2 ขาขวานะ ปะปะ ปะปะ เริ่มจากขาขวาสไลด์ไปด้านข้าง สไลด์แล้วก็โดดกลับมา1 2 3 4เสร็จทัด หมุน ตั้งศอกนี้นะครับไม่ต้องสูงมาก ติดอยู่ประมาณหัวไหล่แล้วเวียง หมุนไปทางขวา หมุนไปทางขวา ไม่ต้องยกสูงนะให้มันใช้ลำตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาแบบพองามพอนะฮะ โอเชงเริ่มจากขวาสตาร์ทขวาซ้ายขึ้นมา 4 3 2 1 แค่นี้เอาใหม่1 2 3 ป้าป้า สไลด์ 4 3 2 1 ก้มตัวลงเวฟขึ้นมา ป้าป้า up 5 6 7 8ท่าต่อไปนี่แหละท่านี้เนี่ย เป็นท่าที่สวยถ้าเรา get จังหวะของมันนะครับดูนะ เริ่มจากขาขวา9 9สวิงยกขาขึ้นข้ามมาฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8ลองดูใหม่นะจังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3 5 6จังหวะที่7เปิดส้นเท้าเปิดปลายเท้าเปิดปลายเท้า มือ หันคอ กลับมาล็อกลำตัวอย่างเงี้ย ปะปะ ปะปะ ดูจังหวะใหม่ช้าๆนับเลขเลยนะเลขไหนทำท่าอะไร ต้องให้เคลียร์นะครับท่าแรก 1 2 3 4 5 6 7นะจังหวะที่7นะครับ ทำเร็วขึ้น5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อีกทีหนึ่ง3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ1 2 3แล้วก็7นะครับเวลาทำนี่นับเลยถ้านับปุ๊บแล้วทำจังหวะตามเลขที่ผมบอกเนี่ยทุกคนจะทำได้และสวยมากด้วย ลองดู5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ท่าต่อไปต่อจากท่านี้ย่ำเท้ายกศอกนะครับเหมือนเรานิ้วโป้งไปแตะไหล่ ฮึบ ฮึบ ดันอก1 2 3อีกท่าหนึ่งก้มตัวลงทุบไปเลยนะครับขวาซ้ายขวาซ้ายทุบไปเลยลงไปเลยแต่ว่าเราย่ำเท้าตลอดนะปัง ปัง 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 เห็นไหมท่านี้ย่ำเท้าเดินมาข้างหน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 ้าค่อยๆขยับมานิดเดียวนะพอเรา ปังปังเสร็จแล้วอ่ะเดินมาข้างหน้า1 2 3 4เดี๋ยวตั้งแต่ท่าโบเชงสไลด์ไปด้านข้างไปพร้อมกันนะฮะช้าๆขาขวาเริ่ม3 4โบเชง1 3 4 5 6 7 8 9ขา1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อีกทีช้าๆ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เร็วขึ้น เร็วขึ้นครับ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8สุดท้ายครับผม twist out ก้าวขาขวา 1 2 1 2 3แล้วก็ก้าวถอยหลัง เป็น Y walk Y walk ครับแล้วก็ elbow wave 3 2 สไลด์ แค่นี้นะครับ อันนี้ก่อน เวลาเราก้าวท่านี้นะครับ ถ้าเกิดอยากไม่อยากให้มันเจ็บเข่านะ เราต้องก้าวให้ปลายเท้ากับหัวเข่าเนี่ยไปทางเดียวกันป่ะ1 2ขวาซ้ายขวาแล้วก็ก้าวซ้ายถอยหลังแล้วก็1 2 3 4 6 7 8 twist lock twist 1 2 1 2 3ถอย9 1 2 3 wave จังหวะยกศอกเนี่ย ดันอกไปข้างหน้า ดันอก ดัน อก ดันยืดตัวปู ใช้ลำตัวเยอะๆ โอเคนะ ดึงศอกใหม่1 2 3 4ปู รวมกัน2ท่าเมื่อกี้ twist และ elbow wave 5 6 7 8 1 2 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 บุ้ม โอเค ว้าวทุกคนเก่งมาก จบทุกท่าแล้ว ว้าว ทีนี้เอาทุกอย่างมารวมกันเลย โอ้โห ทุกอย่างเลย3บล็อกใหญ่3บล็อกใหญ่นะครับท่านี้ แล้วก็ท่านี้ ปึ๊บ แล้วก็ท่านี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เตะ wave แล้วก็ twist ไปพร้อมกันเลย3 2เริ่มจากมือซ้ายช้าๆนะไป1 2 3เตะซ้าย5 6เตะซ้ายทีหนึ่ง1 2 1 2 wave 5 6 7มือขวา4 3 2ไปด้านข้าง5 6 7เตะขวา 1 2 low 5 6 7ยกมือยกขาซ้าย3 2ถอยหลังซ้ายไปปะปะ ปะปะโดดขาชิด5 6 7 8แว็ก ซ้าย ขวาเสร็จแล้วโบเชง9ขวาสไลด์4 3 2 1 kick 3 2ปะปะขึ้น1 2 3 9ขึ้นมา5 6 7 twist lock 1 2ปะปะปะถอย9 1 2 3 wave โอ้ ก็ถือว่าเป็น volume ที่ทำออกมาได้ดีอีก volume หนึ่งนะครับสำหรับท่าด้วยเพลงด้วยนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับ เอาไปฝึก แล้วก็ไปเต้นตาม ไม่ว่าคุณจะเต้นอยู่ที่ไหน ถ้าคุณได้เรียนกับผม ได้ฝึกกับผม คุณเป็นเทพแน่นอนครับผม วันนี้เราไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Dove Jammer ไว้ด้วย สวัสดีครับ